สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาธาตุแสงและธาตุมืดตัวเก่านะครับ ไปตะลุยใน PVP กันนะครับผม ก็เป็นการรีวิว Ranger คร่าวๆของ 5 ตัวนี้เนาะก่อนที่ pick up ธาตุแสงและธาตุมืดจะมานะครับ ก็คือตัว โคนี่อามาจารุสึซัลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์ มูนหมอดู บราวนักมายากลสุดอัศจรรย์ และบราวซึคุโยมิครับผม ก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ใน PVP ทุกตัวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดู skill คร่าวๆ แต่ละตัวดีกว่าเนาะโคนี่มานะครับผมก็ มี skill ที่1เนี่ยคือยกเลิกอมตะ ห้ามศัตรูใช้ทักษะ และก็ damage 36 เท่าครับ skill ที่2เนี่ยมีฟื้นฟูพลังชีวิตให้พรรคพวก 80%เพิ่มพลังชีวิต 450%และก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะเนี่ย 60%นะครับผม แล้วก็มีความสามารถ ตัวหนืดนะครับ ส่วนซันลี่แม่มดชำนาญเสน่ห์เนี่ยเป็นตัวบินนะครับผม skill 1เนี่ยมี buff สร้าง barrier ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของตัวเองนะครับผมควรจะเป็นของตัวเองนะ เพราะว่ามัน buff ให้แก่ตัวเองนะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิต 330%ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 30% นะครับผม แล้วก็ skill 2เนี่ยมี ยกเลิกอมตะ damage 44 เท่านะครับ แล้วก็ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับ มีความสามารถ hyper คือต่อต้านพายุหิมะเนาะ ส่วนมูลหมอดูนะครับผมก็ skill ที่1เนี่ยก็เป็นต่อต้านทักษะอัญเชิญจากศัตรู เพิ่มอัตรา critical นะครับผม แล้วก็มีเพิ่มค่าความเสียหาย critical hit นะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยก็มียกเลิกอมตะของศัตรูนะครับผม แล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรู 90%เลยนะ แล้วก็มีลดระยะโจมตีของศัตรู 60%นะครับผม ความสามารถ hyper เนี่ยเป็นตัดแร่นะครับ บราวน์นักมายากลฝึกหัดนะครับผม skill 1เนี่ยมี ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูครับ damage 40 เท่า แล้วก็โจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง skill ที่2นะครับผมมี buff เพิ่มพลังชีวิต 500%เพิ่มการต้านทักษะ 50%และก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 80%ครับ ความสามารถ hyper เป็นตัวหนืดนะครับผม ส่วนบราโยมินะครับ skill ที่1เนี่ยเป็นขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูทำให้ศัตรูชะงัก damage 36 เท่า skill ที่2นะครับคือ buff barrier ให้พื้นที่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังโจมตี 30% นะครับผม แล้วก็มี ไม่ใช่สิประมาณ 300% นะครับก็ตีไปประมาณ 3% หรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มีเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 180% นะครับผมผมอ่านใน skill นี้เลยแล้วกันนะครับแบบถ้ามันเขียนมาก็คืออ่านไปอย่างนั้นแหละนะครับผมไม่ค่อยมีข้อมูลเจาะลึกด้วยสินะครับผมแล้วก็มีความสามารถ hyper เนี่ยก็คือตัดแร่ครับ โอเคก็ดู skill กันคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปเล่น PVP กันเลยดีกว่าเนาะ ก็ลุยกันเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมก็อ่าน skill เสร็จเล่นเลยนะครับ จะได้รู้ว่า5ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมมันเล่นใน PVP ไหวหรือเปล่านะครับ ผมจะไม่สู้กับตัวบินแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ยก็คงจะต้องตีนะครับผม โอเคเนาะ ถ้ามีแต่ตัวบินผมจะต้องเอาดอนมานะเนี่ยเอาดอนตัวธาตุมืดตัวใหม่มานะครับ ทีมนี้เดี๋ยวมาลองดูกับทีมนี้แล้วกันนะครับผมว่าน่าจะแพ้แหละแต่ก็คงจะ สู้ต่อไปนะครับ คือเอามาให้เล่นให้ดูเลยเพราะว่าผมมีตัวบินนะครับแล้วก็มีโคนี่อามาเทระสึสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวร่าง hyper max นะครับ ก็คงจะสู้ได้อยู่หรอกนะครับผม โอเคเปี้ยงนะครับผมการติดเกียร์ผมก็ใส่ให้มีเกียร์6ดาว limited อยู่นะเกียร์7ดาวก็มีพอประมาณนึงใส่ให้มันนะครับโอเค5ตัวนี้นะครับผมจะไหวหรือเปล่าก็มาลองเล่นกันนะก็ max แค่2ตัวนะคุณผู้ชมไม่ต้องซื้อเล่นอะไรมากผมก็มาเล่นให้ดูประมาณนึงแล้วกันนะครับ โอเค โอ้โห แสงมืด5ตัวผมสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยโอเค ต้องใช้แบบนี้แหละนะคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็นี่ครับก็พยายามให้ซัลลี่มังมุทำยาเสน่ห์ผมเนี่ยตีป้อมให้แตกให้หมดเลยนะครับ ตีป้อมให้แตกก่อนเรียบร้อยครับ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับโดนไปดี โดนซัลลี่แมงมุมทำยาเสน่ห์ผมไปดีครับโอเค เดี๋ยวผมขอดูเกียร์นิดหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมแวะดูเกียร์นะครับ เกียร์ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมมาต่อเนื่องคุณผู้ชม โอ้โหสู้ได้เฉยเลยนะครับโอ้โหทีมนี้เป็นทีมที่ถึกนะเอาตรงแต่ก็ต้องสู้ครับเพราะว่า เรามีแค่5ตัวนะครับ รู้สึกว่าจะมีตัวกันบิน ซัลลี่หิมะร่าง hyper max ด้วยนะนั่น ตายแล้วจะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าทีมผมมี buff หลบหลีมี buff หลบทักษะแล้วก็มี buff ต้านทักษะอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมบราวน์นักมายากลฝึกหัดเนี่ยมี buff ต้านทักษะโคนี่อามาเทรุสึมี buff หลบทักษะครับผมโอเค เอเลเนเกอร์สลับตำแหน่งแม่เจ้าโอเคครับผม รอบนี้ไม่รู้ว่าจะสามารถชนะได้หรือเปล่าแต่ก็ต้องสู้ไปครับมา เพื่อนเพื่อนเอามูลชุดลี่มานะครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหรอบนี้แพ้นะ <laughs> ก็ตามนี้แหละครับผมก็5ตัวนี้นะครับคือแบบมันมีแค่โคนี่อามาทารุสึแม็กไงกับซันลี่แมวชนวสเน่ซึ่งเป็นตัวบิน คือแบบทีมภาคพื้นผมไม่ค่อยแข็งอ่ะแล้วก็มาเจอตัวกันบินด้วยนะครับมันก็เลยสู้ไม่ค่อยไหว เนี่ยแต่ว่าทีมผมถึกอยู่นะเอาตรงคือทีมผมถึกอยู่ <laughs> ถ้าเกิดว่าทีมผมเนี่ยสามารถยื้อได้แล้วก็ฆ่าซันลี่หิมะร่าง Hyper Max ได้ก็น่าจะชนะอยู่แต่ว่า <laughs> มันไม่ได้อะนะครับโอเครอบนี้เป็นไง auto ไปเลยแล้วกันนะครับผม auto ไปเลย <laughs> น่าจะแพ้นะถ้าพลิกกลับมาชนะได้ผมแบบปฏิหารเลยนะนั่นโอเคแพ้ครับผม ผมไม่อยากจะให้เครื่อง lag ขอกดไปเริ่มใหม่เลยแล้วกัน มา ถ้าเป็นอย่างนี้ผมเนี่ยจะลองตีทีมที่ไม่มีตัวการบินนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีนะ โอเคทีมนี้ไม่มีตัวกันบินนะครับเดี๋ยวจะตี <laughs> จะลองเล่นเทคนิคนี้ดูนะคือแบบให้ตัวบินผมไปตีป้อมให้แตกหมดเลยแล้วก็ให้ภาคพื้นยื้อไว้ซึ่งไม่รู้ว่าจะยื้อไหวหรือเปล่านะครับผมโอเค แสงมืดเก่าก็ยังไม่มานะคุณผู้ชมคือแบบ ผมอัดวันรู้สึกว่าจะอัดวันพุธวันนี้นะครับผม ก็ยังไม่มานะครับต้องรอต่อไปนะต้องรอต่อไปนะครับ โอเคโคนี่กับบราวน์นะครับผมโคนี่อามาจารุสึกับบราวน์นักมายากลฝึกหัดเนี่ยกำลังยื้อให้ครับนี่ครับนี่คือเทคนิคนะครับผมก็เล่นไปก่อนครับเอาแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าทีมเขาไม่มีตัวกันบินใช่ไหมผมก็ต้องเล่นสไตล์นี้แหละสไตล์นี้เลยครับผม <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะดูขี้โกงนิดหน่อยแต่ก็ถ้าชนะก็คือชนะครับ ใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้เราชนะนะนี่ จะเห็นได้ชัดว่าซัลลี่แม่มดชำนาญเสน่ห์เนี่ยใช้งานดีนะครับกับโคนี่อามาทารุสึและก็บราวน์นักมายากลฝึกหัด เอาง่ายคือทั้ง5ตัวนี้ใช้งานดีครับ คือแบบดีมาก โอเคผมจะลองสู้กับทีมที่ไม่มีตัวกันบินแล้วกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่อะในลีกนี้คือมีตัวกันบินหมดเลยนะ มันก็มีบางทีมที่ไม่มีนะครับโอ้โหทีมนี้เอลซ่าแม็กด้วยนะครับสู้ไม่ไหวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ามันจำใจต้องสู้ก็ต้องสู้นะคือทีมมันไม่มีทีมตีเลยอะ <laughs> นะครับ โห มาถ้างั้นผมจะมาวัดดวงเอาแล้วกันนะครับระหว่างตัวบินของทีมศัตรูกับตัวบินของทีมผมเนี่ยทีมไหนจะสู้ได้ดีกว่ากันนะครับโอเค ตัวบินทีมผมกับตัวบินทีมศัตรูเนาะ มาวัดกันเลยครับทีมนี้เขาไม่มีตัวกันบินนะ ผมก็เลยสู้ได้อะสู้ได้นิดหน่อยโอ้โดนเอเลนเยเกอร์สลับตำแหน่งคุณผู้ชมแย่แล้วแย่แล้วตอนนี้คือแย่มาก ต้องถ่วงเวลาไว้อะต้องถ่วงเวลาไว้แน่ๆผมต้องถ่วงเวลาไว้ก่อน <laughs> ผมต้องถ่วงเวลาไว้ก่อนคุณผู้ชม ตีไปเลยตีไปก่อน โอ้โหโอ้โหแตก <laughs> แตกเลยไม่ได้กดใช้อมตะหรือว่าพายุเลยนะครับผมเรียบร้อยครับโอเคไม่เป็นไรทีมนี้ผมสู้ไม่ไหวนะฮะ โอเค อันนี้ขำๆนะคุณผู้ชมผมก็มาเล่นขำๆนะคือแบบเล่นรอแสงมืดมาไงแสงมืดเก่าคือเล่นรออ่ะคือแบบมันไม่มาสักทีอ่ะคุณผู้ชม ดองโจกาชาไม่เปิดและมันก็ยังไม่มานะครับ ส่วนกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่19ผมยังไม่ได้สร้างนะรอไปก่อนนะครับรอไปก่อนนะ โห จะยื้อไหวหรือเปล่าเนี่ย ผมจะลองยื้อดูนะคุณผู้ชมถ้ายื้อไม่ไหวก็พอแล้วนะครับ โอเคมาครับ มา เอามาเถอะสื่อยื้อไว้ก่อนนะลูก ต้องให้ซันลี่แม่มดทำยาเสน่ห์ผมเนี่ยไปตีป้อมนะครับผมก็ต้องเล่นสไตล์นี้นะมีตัวบินก็ต้องใช้นะครับผมถ้าไม่ใช้ก็เสียของเอ้า อ๋อมีมูโนกี้นี่ว่ะเอ้าเดี๋ยวโอ้โหผมลืมดูผมนึกว่าไม่มีตัวกันบินโอ้โหขออภัยจริงๆตาผมเบลอร์มากเลยนะครับผม เรียบโอ้โหบอทดูดิบอทคุณผู้ชมดูบอทดิคุณผู้ชมดูบอทดิโหโอ้โหบาวโยมิบาวโยมิโอ้แตกแตกแตก เรียบร้อยครับคุณผู้ชมรอบนี้น่าจะแพ้นะ ถ้าเกิดว่ามูทอกกี้ไม่ได้ทำเกมอะไรบ้างอ่ะก็พอจะสู้ได้อยู่แต่ว่า คือมูทอกกี้เป็นตัวธาตุแสงไงมันก็เลยตีแบบตี3เท่าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โดนแข็งด้วยนะครับเรียบร้อยฮะ มูทอกกี้เขาไม่ตายด้วยเรียบร้อย <laughs> 5ตัวนี้เอามาเล่นไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมในลีกเพชรมันไม่ไหวว่ะผมตีแพ้ไป2ตีแพ้ไป3รอบนะเนี่ย ใช่ผมตีแพ้ไป3รอบคุณผู้ชม เรียบร้อยเลยนะครับโอเค รอบสุดท้ายแล้วกันนะสำหรับรอบนี้นะครับผม ทีมนี้มีตัวกันบินไหมไม่มีนะครับมาเดี๋ยวมาลองสู้ดูเลยแล้วกันนะครับ เหลือขนนกไว้ตีเอาไว้ตีรอบๆนะครับเผื่อผมต้องการทำอะไรสักอย่างนะครับ โอเคไปเลยพวกซันเล่โมทำยาเสน่ห์เกมนี้เจ้าจะต้องเอาชนะให้ได้ จะได้แบบว่าชนะ3แพ้3นะครับ ต้องยื้อไว้ได้คือทีมภาคพื้นผมต้องยืนให้ได้อะ คือผมไม่ค่อยโอ้โห ดูดิโอเคไม่เป็นไรครับพัดมาพัดกลับไม่โกงนะครับผม แล้วก็กดไปเลยนะครับ สู้ได้ก็คือสู้ได้สู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้ครับเอ้ยทีมภาคพื้นผมยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อนโอเค รอบนี้น่าจะชนะนะ เพราะว่าซันเล่แม่มดทำนายเสน่ห์ผมเนี่ย อยู่เป็นฝูงไว้แล้วนะครับผมอยู่เป็นกองไว้แล้วนะครับโอเคกดอมตะไว้ด้วยนะครับ รอบนี้ยังไงก็ชนะอยู่แล้วนี่ความเกรียนของซันลี่แม่มดทำนายเสน่ห์นะครับนี่เรียบร้อยฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตาเนมินนาบ๊ายบายครับผม